โอเคครับกลับพบกันอีกครั้งนะครับกับผมจานหำนะครับในช่อง เอาเงินไปลงทุนกับยุคสมัยใหม่นะครับ วี สอง นะครับโอเคนะเดี๋ยววันนี้เรามาหาวนลกกันบ้างนะครับโอเคหลังจากคลิปที่แล้วนะครับเราได้กำไรมานะครับยังไม่ถอนนะยังไม่ถอนนะฮะ ได้กำไรมา ห้าพันเก้าร้อยห้า บาทนะครับโอเคเรามาลงวัวลกต่อดีกว่านะฮะวัวลกนะฮะ โอเค <coughs> ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันที่เบสสิบบาทเลยนะฮะ ไปยาวๆครับกดเทอร์โบมาคลิปนี้ก็นะครับทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับโอเคใครจะเล่นด้วยกันเดี๋ยวผมทิ้ง อ่าไลน์แอดมาให้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า อ่าช่องจานหำนะครับบอกว่าจานหำเป็นคนแนะนำมานะครับก็อย่าลืมกันนะนะครับอันนี้นะครับเพื่อหนึ่งพิเศษนะครับหลายๆอย่างนะครับแล้วก็โปรโมชั่นนะครับแล้วก็ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับเป็น user พิเศษด้วยนะครับก็คือเล่นยังไงก็แตกนะครับหมายความว่าแตกแน่นอนนะครับสำหรับสมมติฝากมาร้อยหนึ่งยังไงก็แตกนะครับแต่ว่านั่นแหละฮะก็ อยู่ที่ดวงด้วยนะครับโอเคนะครับก็ คลิปนี้ความเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับโอเคเราไปกันครับเดี๋ยวเราไปที่ ห้าสิบรอบแล้วกันนะครับ bet สิบบาทโอเค let's go โอเคหลังจากเมื่อวานเราไปนี่เนาะมาไอกิเลนมาไอไม่อ่าคลิปที่แล้วสิไม่ใช่เมื่อวานเออคลิปแล้วได้ไปกิเลนมาก็รู้สึกว่าก็ มันก็ให้อ่ะแต่มันให้น้อยอ่ะเออนะฮะไอวอลนี่ก็ยังไม่โดดแล้วฮะแรกๆไม่ต้องไปเชื่อมากนะครับ ดูที่ห้าสิบรอบแล้วเฮ้ย เชี่ย เชี่ย เอามาก่อนห้าร้อยนะฮะโอเคไม่โดดแต่แตกนอกว่ะ ของมันอยู่เอ้า เอา เฮ้ย ยังไม่อยากโห มันล่อนะมันล่อให้เราเพิ่มเบ็ดนะฮะ ผมว่าห้าสิบรอบนี้ยังไม่โยนหรอกยังไงก็ไม่โยนนะครับ เกมนี้ต้องใจเย็นนะครับระวังมันล่อนะครับมันชอบล่อ อ่าโอเคมันชอบล่อเมาโอเคเราต่อที่สามสิบรอบนะครับ เมื่อกี้มันแตกแล้วเราต้องปัดเศษไปก่อนนะครับเมื่อกี้เป็นแปดสิบรอบเนาะ เชื่อมันเถอะว่ามันล่อนะครับเพื่อนเพื่อนก็รู้นะครับว่านี่ พี จี เนี่ยมันเหลี่ยมขนาดไหนอ่า ขึ้นชื่อ พี จี ไม่มีอะไรธรรมดานะครับ อ่าแม้เริ่มว่าวแล้วถ้าเราเพิ่มเบ็ดเมื่อกี้เราเสร็จมาแน่นะครับโอเคเราเพิ่มเบ็ดที่สามสิบบาทนะครับห้าสิบรอบครับไปฮะ อืม มาก่อนเลยครับเก้าร้อยบาทนะครับ ใกล้จะโยนแล้วแหละผมว่า หลอนเกาหรือเปล่าวะเนี่ยใกล้จะโยน อืม ไปอีกหกร้อยเก้าบาทนะครับเอาวะ มาบ่อยเว้ย หมุนไปยาวหมุนไปยาวนะครับ ลุ้นไปด้วยกันครับ ก็อย่าลืมนะฮะคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับอืม น้องๆหนูๆนะครับที่เข้ามาดูก็อย่าเอาเงินพ่อเงินแม่มาเล่นนะหรือว่าจะเอาเอาเงินเก็บมาเล่นนะเดี๋ยวมันจะดูดนะฮะเอ้าโดดโอ้โหไม่น่าโดดเร็วเลย อ่ะดูมันจะให้อะไรครับโอ้โหไม่น่าโดดเร็วเลยอ่ะผมกะว่าปันไปเรื่อยก่อนแล้วค่อยมันให้มันโดดนะครับ โดดเร็วเกิน ไม่เอาไม่เอาไม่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 โอ้ ไอ้บ้าเอ้ยจ่ายแค่นี้จะจ่ายเถอะ ไม่โดดหรอกไอ้เหี้ย What the fuck ไอ้ มันโดดบ่อยจังอะ โอ้โหโดดบ่อยเกินน่าจะโอ้โหคูณสิบไปสองรอบ โอ้โหพันห้าแล้วโห ตามจริงนี่ผมชิ่งได้เลยเนี่ย ถ้ามันให้มาขนาดนี้แล้วน่ะ คือแบบ มันเกินไปว่ะเอาผมให้เอาผมลองอีกสักห้าสิบรอบนะครับ เฮ้ย ทำไมวันนี้มันง่ายจังอะมัน easy จังอะ easy money จังอะ อย่าอย่าโดดอย่า ไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ย ขอตัวแพงดิสักทีเถอะ เออเอาเปากูก็เอา อืมขอตัวแพงสักทีดิเพื่อนโอ้โหจบละ น่าจะได้ประทัดครับน่าจะไม่เต็มแถวด้วย เอ้ยไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยยังไม่จ่ายเว้ย ตัวแพงมาดิเฮ้ย กล้าหรือเปล่า กล้าหรือโอ้ยเสียววายเมื่อกี้ไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่าบอกนะ <laughs> กูว่าแล้วไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลยสัตว์ เอาอะไรนอกอีกหกร้อยเอา ถ้าได้ถึงหมื่นห้าผมไปนะชิ่งเลยฮะ จะถึงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอ้โหอ่ะละเริ่มละเริ่มละ เริ่มแดกคืนละ อ่าเรียบร้อยฮะแดกคืนเรียบร้อยแล้วฮะ ก็บอกแล้วสไตล์ พี จี ไปเว้ยรู้ว่าเสียงเดี๋ยวคงต้องขอลองว่ะเป็นห้าสิบนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแม่งเอ้ยเอาคืนแล้วกูว่า อืมเรียบร้อยครับยาวแล้วยาวแล้ว วัว ไม่เอาลูกพี่ขอหมื่นห้าเอง ไม่โดด ว่าละเชียมันโดดไปหลายรอบแล้วเพื่อนมันไม่โดดหรอกมันไม่โดดเร็วหรอก มันโดดไปหลายรอบจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะพลิกเดิมนะครับสามสิบอีกสามสิบเป็นแปดสิบรอบนะฮะ สามสิบหมุนเนาะ โอเค อย่าเพิ่งโดดนะไอสัตว์ อย่าเพิ่งโดดนะไอสัตว์ อย่าโดดนะ โอเคไปฮะเบ็ดร้อยห้าสิบรอบ อ่ะไปฮะผมรับความเสี่ยงนี่เอง โอ้ยว่าไงว่าไง อืมว่าไง มันไงกูว่าแล้วเชียวไม่โดด ไม่โดดอีกเอ้ยโดดเรียบร้อย ได้อะไรผมก็ไปนะครับไม่ได้อะไรผมก็ไปตอนนี้ ตอนนี้ได้อะไรผมก็ไปนะครับตอนนี้โอเคนะครับ คือมันให้มาเยอะแล้วล่ะ ให้อังเปาไปเลยดิ โอ้โหเรียบร้อย ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วเชียว แม่งเอ้ยกูว่าแล้วเชียวเห็นเมื่อกี้ โอ้มึงนะ โดดไปดิ อันแน่ โดด อันแน่ ไม่โดดก็คอแตกนอกถือว่าเพื่อนอืม เท่าไหร่สองพันสองอืมสองพันยี่สิบนะฮะโอเคยังได้น้อยอยู่นะครับ ขอหมื่นห้าเถอะหมื่นห้าไปเลยหมื่นห้าไปเลย หมื่นห้าไปเลยเออกดพี่กดพี่ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่มเบ็ด หมื่นห้าไปเลยเพื่อนหมื่นห้าไปเลย ขอแตกนอกที ขอแตกนอกแบบไม่ใส่ถุงอ่ะเออ แต่นอกทีเธอ โดดเถอะไอ้โปรดเออ ไอสัตว์ดีๆนะดีๆนะดีๆนะ เอาอันนี้ก็ได้แต่ขอเต็มแถวแค่นั้นแหละ โอ้โหเรียบร้อยอีกแล้วเอ้ยไม่ไม่ยังยังไอ้เฮียชอบมาหลอกกูอะ กล้าหรือเปล่า เออจบ แยกย้ายฮะ พอนะครับแยกย้ายแยกย้าย ไม่เต็มก็ไม่เป็นไรพอฮะ โอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง เอาเงินไปลงทุนกับยุคสมัยใหม่กันด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจจะเล่นด้วยกันเดี๋ยวผมปักหมุดคลิปไว้เอ้ยเดี๋ยวผมปักหมุดนะครับรายละเอียดไว้ให้แล้วกันนะครับเอาไว้บน อ่าคอมเมนต์แรกนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้แล้วกันนะครับเพื่อนๆที่จะเล่นนะครับก็เข้ารายละเอียดไปก็เดี๋ยวบอกว่าเนี่ยอาจารย์หำแนะนำมานะครับอาจารย์หำนะหรือว่าอาจารย์หำก็ได้นะครับแนะนำมานะครับ ก็เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายนะครับโอเคครับก็คลิปนี้ไว้เพียงนี้แล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนสำหรับวันนี้ก็ฮู้ฮู้สวัสดีครับ